สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงโชว์เพาว์กระดาน9นะครับผม ในคลิป ก่อนๆผมก็จะ เล่น สีขาวให้ดูใช่ไหมวันนี้ผมก็จะเล่นกระดาน9สีดำนะครับผมก็เล่นสลับกันไปนะครับผมก็มาดูกันว่าผมจะ โดนล่านะครับผมหรือว่าถูกล่าอีกแล้วนะครับ <laughs> ยิ่งอยากเล่นกับคนเก่งๆนะแต่ไม่รู้ว่าเก่งจะมาไหมสร้างห้องอุ๊ยเดี๋ยวขอไปดูก่อนมีใครตั้งห้องกระดาน9ไหมไม่มีนะก็ตั้งห้องเองเลยแล้วกัน นะครับผมแล้วก็ครั้งที่แล้วเล่นสีขาวนี่เล่นสีดำบ้างนะครับ แรงผมก็จะขึ้นมาละเนี่ยเห็นไหม1253นะครับตอนนี้ก็ยังรักษาสถิติชนะรวดอยู่แล้วอยู่เลยนะครับ อยากจะเจอคนเก่งเชิญมาหน่อยได้ไหม ขอแรง1,500เลยจึงมาไหม 1,600เลย1,600มาไหมนิวซีแลนด์นะครับ จะมาไหมนี่จะมาไหมนี่ มาไหมนี่ 1,500หลายคนอังกฤษมาไหม ไม่มานะครับ <laughs> โอเคเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ <laughs> จนกว่าเขาจะเข้า ผู้แข่งเขามาแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเก่งขึ้นมาหน่อยนึงเนอะ ก็ไม่หน่อยนึงโอเคผมเป็นสีดำนะครับผมที่ผมบอกว่าผมเล่น สีดำผมมักจะเล่นจุดกลางกระดานนะเขาก็จะมักส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันตรงนี้นะ <laughs> ผมก็เลือกปิดฝั่งนี้นะครับเราก็บอกเหมือนกันว่าเลือกปิดฝั่งไหนแทนอันนี้เขาเลือกที่ต่อลง การต่อลงทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราปิดเมนี้เราจะได้1 2 3 4เส้นนะครับถ้าปิดเมนี้ก็ได้1 2 3 4นะครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเลือกดูว่าตรงไหน เขาได้แต้มใหญ่กว่ากันนะครับถ้าเขาเล่นเมนี้ปั๊บเขาจะได้แค่2เส้นแต่ถ้าเขาเล่นเมนี้เขาจะได้3เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเลือกเป็นนี้ไปเลยนะครับเมื่อไหร่เราปิดเส้นแล้วมันได้เท่ากันอย่างเงี้ย1 2 3 4 1 2 3 4เราก็เลือกดูว่าอันไหนที่เราปิดแล้ว เมื่อไหร่อันไหนที่เขาเดินแล้วเขาได้เส้นเยอะนะครับผมก็ดูตรงนี้นะอันนี้เขาเลือกที่จะมาอยู่ข้างพื้นที่ตรงนี้ทีนี้การปิดล้อมหัวตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็ เขาไม่ตอบรับเราก็ปิดล้อมต่อนะครับผมหมากล้อม ล้อมเขาอย่าเขาล้อมเราเบียดด้านล่างนะครับกูจะออกมาเราก็ปิดซะ นะครับผม ล้อมเขาอย่าเขาล้อมเราเนี่ยสีดำกำลังพยายามล้อมพอดำกำลังล้อมแบบนี้สีดำจะได้เปรียบนะครับผมต่อให้เขาก้อนนี้ไม่รอดไปเลยแต่เราจะได้ เดินแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดได้แต้มนะครับอย่างเช่นเม็ดนี้นะครับผม ต่อออกต่อลงก่อนทีนึง ต่อลงทีนี้เราก็ได้ปิดเส้น สีเส้นนี้ได้ฟรี1เส้นนะครับอันนี้ก็ สีดำสไลด์ทีนึงเพื่อฆ่าขาวนะครับ เขาปิดทีนี้การจะฆ่าอย่างที่บอกว่าจะมีแค่ห้องเดียวใช่ไหมดำก็เลือกปิดตรงนี้เลยตรงนี้ทำให้ตรงนี้กลายเป็นห้องปลอมนะครับผม ถ้าดำเชื่อมผมก็จะเรียกเบียดนะครับ อ๋อถ้าดำเชื่อม ต่อให้ดำเชื่อมเราก็ยังทิ้งมือได้นี่นะหรือเปล่า เขาต่อออกมาทีนี้ต้องมาดูว่าต่อให้เราทิ้งมือเขายังสามารถรอดได้ไหมนะครับผมถ้าเราทิ้งมือเขาจะเล่นเม็ดนี้นะแล้ว ดำเล่นนี่เรากินอ๋อแสดงว่า เราทิ้งมือไม่ได้เราก็ขู่กินทำให้ตรงนี้กลายเป็นห้องปลอมก่อนนะครับ เห็นไหมการทำโจทย์มันสำคัญนะไอ้บนเรื่องของบริเวณแถวเนี้ยพอเขากินเราก็สกัดจุดห้องแบบนี้นะครับผม เขาจะขู่ลอดตรงนี้เหรอ ก็อาจจะลอดได้นะเล่นเม็ดนี้โชะทึ่มเชื่อม ขึ้นมาอ๋อลอดได้นี่ หรือเปล่าเชื่อมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าเขารอด เขาอาจจะรอดได้บริเวณนี้แต่ว่าเขาจะรอดได้ไม่กี่แต้มถูกไหมแต่เราจะใช้ปัญหาจากกลุ่มที่เขายังไม่รอดเนี่ย ให้เป็นประโยชน์ในการ เดินไปนี้ที่เขาเดินไปนี้ขึ้นมาอย่างเช่นเมนี้นะครับพอเราเดินไปนี้ขึ้นมาไอ้ก้อนเนี้ยสีขาวก็จะไล่ ตรงนี้เส้นเปิดทันทีมันก็จะไล่ฐานนะกลายเป็นว่า ไอ้ก้อนนี้ของเขาเดินมาทำอะไรก็ไม่ได้ก็ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ หมากล้อมไม่ควรไม่จำเป็นต้องไปไล่ฆ่าเขาอย่างเงี้ยเราฆ่าให้เขารอดก็ได้แต่รอดพื้นที่น้อยๆนะ <laughs> อย่ารอดใหญ่ๆ โอเคเขาก็คิดนานเลยครับอันนี้น่าจะชื่อคนไทยนะ ทิพรเนาะใช่ไหมทิพรใช่ นะครับผมชื่อทิพร ก็ดูกันต่อนะครับ เขาจะทำไงเขาก็กำลังคิดอยู่ว่า <laughs> เอ๊ะเมนี่กูเดินไป ทำไมวะ <laughs> โอ้แม่สาวน้อยฉันเดินไปทำไมเนี่ย <laughs> ผมก็ให้เขาคิดนิดนึงหมากล้อมเป็นการเกมที่คิดนะ เมื่อเราคิด ยิ่งคิดเราจะยิ่งเก่งขึ้นทีละขั้นทีละขั้นในแต่ละ เลเวลนะครับ พอเราคิดครั้งหนึ่งปุ๊บเราก็จะเก่งขึ้นครั้งหนึ่งโอเคคู่แข่งเขาหลุดนะจริงๆแล้วไอ้ก้อนเนี้ย ถ้าเขาปิดตรงนี้ผมก็จะเบียดตรงนี้มันก็ตายนะครับถ้าเขารับผมก็จะสไลด์ตรงนี้ไอ้ก้อนนี้ก็น่าจะตายนะ โอเคน่าจะตายก็ กดออกไปเลย <laughs> นะครับผม เพราะงั้นตั้งแต่ต้นมาอย่างเงี้ย เมื่อตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยออกมาแล้วอะครับ อุ้ย ตรงไหน กำลังหาเม็ดอยู่นะครับผมก็หยอด อ๋อ เมื่อตั้งแต่ต้นพอขาวต่อลงไปเนี้ยแล้วดำปิดหัวอย่างเงี้ยนะครับผม ขาวจำเป็นต้องรับก่อน1เม็ดนะใช่เพราะถ้าโดนปิดล้อมตรงเนี้ย สีดำก็ได้ปิด4เส้นเลยแล้วก็ตรงนี้ก็กำลังจะตายนะครับ ผมอันนี้ก็เรื่องตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะโอเคเขาก็ หลุดเกิน1นาทีเนอะผมก็ชนะไปอีกแล้วนะครับ <laughs> เกมนี้ครั้งนี้ก็ยังไม่ถูกล่านะครับผมก็เกมนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับก็